มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง หากเราได้มีการจัดเตรียมที่ดี เราก็จะสบายใจได้ว่า ไม่ต้องนำเงินเก็บสำหรับเป้าหมายอื่นๆมาใช้ ที่มาบทความเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่ถูกลืม เรื่องโดย เพราพรรณ วัชรกาฬ CFP เราทุกคนมีค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องเตรียมไว้จ่ายด้วยกันทั้งสิ้น แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางสิ่งที่ถูกลืม แล้วอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา โดยไม่ได้คาดคิดกับครอบครัวของเรา ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้จัดเตรียมเอาไว้ในแผนการเงินของเรา ดังนั้นเราควรที่จะเตรียมความพร้อมกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องนำเงินออมออกมาใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่ถูกลืมเหล่านี้ เรามายกตัวอย่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัว ค่ารักษาพยาบาลของบิดามารดา หลายครอบครัวส่วนใหญ่ หากมีการวางแผนการเงินไว้ ก็มักที่จะซื้อประกันสุขภาพของตัวเอง สามีหรือภรรยาและลูก แต่มักจะลืมคิดถึงค่ารักษาพยาบาลของบิดาและมารดา ซึ่งการรักษาพยาบาลของผู้สูงวัย โดยปกติจะเข้ารักษาพยาบาลมากกว่าคนหนุ่มสาว และจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ดังนั้นควรที่จะเริ่มดูเรื่องสวัสดิการของบิดามารดาของเราว่ามีหรือไม่ ถ้าหากไม่มี เราก็ควรที่จะเริ่มวางแผนค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไว้ หรือกรณีที่มีบุตรหลานหลายคน ก็อาจจะตกลงกันว่า ถ้าหากมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เกิดขึ้น มีใครที่จะเป็นผู้รับผิดชอบ หรือว่าอาจแบ่งกันรับภาระค่าใช้จ่าย หรือหากเราได้ทำประกันสุขภาพให้บิดามารดา ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้บ้างค่ะ ค่ารักษาพยาบาลสำหรับการเกิดโรคร้ายแรง ปัจจุบันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าการเกิดโรคร้ายแรงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้เสมอกับทุกคน โดยไม่จำกัดอายุว่ามากหรือน้อย หลายคนมักคิดว่าตัวเองยังอายุน้อยและยังไม่เป็นอะไร จึงยังไม่ได้มีการจัดเตรียมเงินในส่วนนี้ไว้ แต่ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษาพยาบาล ดังนั้นจึงขอแนะนำให้เตรียมวางแผนล่วงหน้าสำหรับเรื่องค่ารักษาพยาบาลนี้ไว้ด้วยการทำประกันคุ้มครองโรคร้าย หรือจะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับเมื่อยามจำเป็น สอง ค่าบำรุงการศึกษาสำหรับเข้าเรียนของบุตร ครอบครัวส่วนใหญ่จะวางแผนค่าใช้จ่ายสำหรับการศึกษาของบุตรหลานไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว แต่อาจจะลืมเรื่องค่าบำรุงการศึกษาที่เข้าเรียนครั้งแรก ซึ่งบางที่อาจจะต้องใช้เงินถึงหกหลักเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบต่อเงินเก็บของครอบครัวได้ เราสามารถตั้งเป้าการเก็บออมสำหรับเรื่องนี้ได้ ตั้งแต่วันที่เขาเกิด หรือลูกอายุหนึ่งปี เพราะจะได้มีเวลาในการเก็บเงินที่ยาวนาน การเก็บก็อาจจะเก็บเป็นรายเดือน หรือนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ สาม ค่าเรียนพิเศษของลูก ปัจจุบันนี้เด็กๆทุกคนเรียนพิเศษด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ หรือเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆ ซึ่งในบางครั้งอาจจะมากกว่าค่าเทอมที่เราจัดเตรียมไว้ก็ได้ ดังนั้นเราควรที่จะมีการจัดเตรียมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไว้ด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะลืมวางแผนล่วงหน้าไว้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ โดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม อย่าลืมที่จะมองสถานการณ์ของครอบครัวของเรา และเตรียมเงินไว้สำหรับสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หากเราได้มีการจัดเตรียมที่ดี ก็จะสบายใจได้ว่า เราจะไม่ต้องนำเงินเก็บสำหรับเป้าหมายอื่นๆ มาใช้กับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่มารวย